สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทางแพงว่าสิอยู่คน สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย นี่พันต้นข้าวโพดให้งัวพี่น้องเอ้ย ยามเช้าเฮา บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ชมสวน อันเด้อ เต็มแล้วกะปะไว้หั่นแล้ว ใส่คู่ไว้เดี๋ยวไปหาบเอา พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาปิดต้นข้าวโพดพี่น้อง ตัดต้นข้าวโพดเอามาให้งัว เลี้ยงงัวพี่น้อง เพราะเฮาจะปล่อยลวดไปเลยเนาะ เอา อีอันนี้มันต่างหมู่เลยพี่น้องเอ้ย หมู่อยู่บ่อนหนึ่ง มันอยู่บ่อนหนึ่งเลย จะแม่นมันคูนงัวตัวนี้ ได้เลี้ยงงัวพี่น้อง ยามเช้าลมพัดเย็นสบายวีวีพี่น้องเอ้ย อันนี้มีเสียงลมเข้านำนี่เด้อ เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ถือผ้า ถือผ้ามันก็เลยย้าน อันพวกซองนางเฮ็ดหยัง เบิ่ง ไปสัมภาษณ์มันก่อน โอ้ย เขาเอาบ่เบิดดอก คันแนวเขาเอาเบิดนั่น เขาก็เอาเบิด แนวเขาเอาบ่เบิด เขาก็เอาบ่เบิดดอก เลี้ยงงัวยามเช้าพี่น้องเอ้ย ตัดต้นข้าวโพดให้มันกินพี่น้อง แหนให้เบิดสูนะ แหนบ่เบิดละสูระวัง แหนให้เฮาแหน แหน สามเท้านี่ก็แหน เมื่อแหนแล้วก็หยุด เมื่อหยุดแล้วก็แหน โอ้ย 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 เบิดนี่งัวตัวนี้บ่ย้านปานใดพี่น้องเอ้ย มดกัด แหน ยังลูกสาว สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย สบายดียามแลง อันนั้นสบายดียามเช้า สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย สิลงสวนไปเลี้ยงงัวคือเก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เลี้ยงงัวยามแลงพี่น้องเอ้ย ลมก็พัดวีๆ พี่น้อง ลมก็พัดแฮงอยู่มื้อนี้ อากาศฮ้อน ฮ้อนแดดพี่น้อง แต่ว่ามีลมพัดอยู่เนาะมื้อนี้ คือแบบแดดแหมอีหลีพี่น้องเอ้ย แหย่หูแหย่ตา แต่ก็ดียังมีลมพัดอยู่เนาะ ตอนนี้เฮาก็ลงมาสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวแบบปล่อยไปโลดนะ งัวก็ได้พี่น้อง ปล่อยให้มันกิน คือปล่อยเป็นอิสระ <laughs> มันอิ่มแล้วก็เอาเข้าผูกคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ปล่อยให้มันกินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่คือเลี้ยงงัวสาวเอื้อยเนาะ ถ้าแม่กับน้องสาวมาเลี้ยง น้องสาวหล้าน่ะนอน เพิ่นเมื่อย มาแต่โรงเรียนเนี่ย แบบอากาศฮ้อนแล้วก็เมื่อยนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยพักผ่อน อันนี้นางน้อยพี่น้อง งัวน้องสาวหล้าตัวนี้ ตัวนั้นงัวสาวเอื้อยตัวนี้ งัวสาวเอื้อย แล้วก็งัวตาพ่อ งัวน้องสาว เอื้อยน้องสาวหล้าสองตัว สามตัวที่เป็นงัวของทาแม่ งัวของอ้ายเนาะ ปล่อยแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัวยามแลงเนาะพี่น้อง ให้มันกินแบบตามภาษามัน มันอยากแล้วก็ให้มันกิน มันบ่อยากก็แล้วแต่มันสิลวก มันอยากลวกก็ได้ เพียงแค่พยายามบ่ให้มันเข้าสวนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นสวนฮะพี่น้องเอ้ย ตัดกกบักข้าวโพดออกเบิดแล้วเนาะ เหลือสามสี่ต้นนั่นแหละ ก็แปนเบิดพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เอาเข้าไปยังอันนั้นน่ะ เร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว พี่น้อง กินบักไฮพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมันมืดเนาะ กินบักไฮก่อนพี่น้อง บ่เห็นตอนกินเนาะ กินได้เลยพี่น้อง กินได้เลย อันนี้คือเลี้ยงงัวพี่น้อง เอื้อแล้วก็นอน ปัดหมากไฮดกอีหลี เบิ่งแต่ละง่าแต่ละง่าพี่น้องเอ้ย ดกได้พี่น้องเอ้ย แซ่บได้ ไผมักก็ว่าแซ่บ ไผบ่มักก็ว่าบ่แซ่บ ออกส้มๆ พี่น้องเอ้ย ออกส้มๆ หวานๆ ก็คือหมากโพเลยเนาะ หมากโพมันหวานเด้ โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาเลี้ยงงัวก็ปล่อยไว้แนวนี้แหละพี่น้อง เจ้าของก็นอน ระวังแต่บ่ให้มันเข้าสวน เข้าสวนก็อันตรายเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสวนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันต้นข้าวโพดก็ตัดออกจนเบิดแล้วพี่น้อง สำหรับเบิดแล้วเหลืออยู่สองสามขุมนี่แหละ นี่ขุมหนึ่งแล้วก็สองขุมอยู่พุ้น ก็โหดบักพริก บัดนี้ก็ได้บักถั่ว บักแตงสาวเอื้อยก็เด้ สามสี่หน่วยพี่น้อง อันนี้คือฟักทองบักอึพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่งามเนาะ มันบ่งามปานใด หมากมันบ่ใหญ่นะพี่น้อง สุดใหญ่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็แก่แล้ว แนวมันบ่ใหญ่เนาะ ได้กินเมื่อกินแล้วก็แหน เมื่อแหนแล้วก็กิน กินแล้วก็แหน เมื่อแหนแล้วก็กิน พี่น้อง ข้าวโพดเฮาอันนั้นมื้อเช้านี่เนาะ ตัดมา มันแก่แล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้เฮ็ดแนวอยู่ จักเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย มันแก่ไปเลย ตัวนั้นสินึ่ง นึ่งแล้วก็สิไว้ลงใส่บาตรใส่หยังแน่เนาะ ตัวมันยังเขียวอยู่นะ ยังอ่อนอยู่นะ สาวเอื้อยก็สิแบบมาตัด แล้วสิมาอันซ้อมๆ แล้วสินึ่งลงจังหันลงใส่บาตรพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเช้าวันศีลเนาะ ก็เลยสิมานึ่งลงใส่บาตรเนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ย หมากข้าวโพดหลายๆ พี่น้อง